ทั้งใจยังร้องกึกก้องว่าเราคือป้อมปราการอย่าทิ้งความศรัทธาที่เคยสูงซะยิ่งกว่าอาคารไม่ว่าใครก็วาดฝันคาดหวังในความสำเร็จเพื่อคนข้างหลังเราต้องสู้กับมันในวันเผด็จเอาให้เสร็จศึกให้มันอึกกระทึกฤดูกาลใจมันเดือดปะทุต้องใช้มันทะลุประตูมารปราการพวกเราแข่งที่ใจใครก็รู้จะขึ้นเหนือหรือลงใต้ไม่เคยกลัวภัยศัตรูด้วยศรัทธาแม้ขอบฟ้าก็ไปถึงจะเหน็ดเหนื่อยหนักหนาสาหัสแค่ไหนไม่คำหนึ่งยามศึกพวกระบุกสะบั้นตะบันแหลกศึกเยือนไม่มีเหงาศึกเย้าเรามากันบ้านแตกนี่แหละคือเรานี่คือป้อมปราการยกธงฟ้าขาวไม่เกรงกลัวแม้เจอพญามารมองไปซ้ายขวาคือพี่น้องเรามากันกลมเกลียวใต้ธงฟ้าขาวคือพวกพ้องและจุดประสงค์เดียว
เราจะไม่ถอย เราจะไม่หยุด ก้าวกันต่อไปไม่ให้อะไรมันมาฉุด ไปจนถึงฝั่งตราบใดที่ยังมีหวังทุกหยดเหงื่อที่ไหลหลั่งเพื่อคนที่คอยเราอยู่ข้างหลัง ตอนอยู่ในเกมเรามีศัตรูที่ต้องพิชิต พอสิ้นเสียงนกหวีดคู่แข่งทุกคนเรานับเป็นมิตร ใครที่จะคิดมาทำลายปราการพวกเราจะสู้สุดฤทธิ์ฟ้าดินจงเป็นพยาน สิ่งที่ทำให้พวกเรานั้นได้เป็นแชมเปี้ยน คือผู้เล่นคนที่ สิบสองเรียกเขาว่าฟอร์เทเซียน รัวเสียงกองพี่น้องล้มร้องเพลงเชียร์ผูกพันและปองดองเราไม่มีคำว่าอ่อนเพลีย ไม่มีลอรีทุกวินาทีที่แข่งขันสปีริตและพอมีที่จะผลักดันไปถึงฝัน เจตนาลมเราหนักแน่นเกินต้านทานก็สิบนาทีไม่มีหยุดสุภาพบุรุษสมุทรปราการ
ป้อมยุทธนาวีพระเจดีย์กลางน้ำสมุทรปราการ FC พร้อมจะสร้างตำนานป้อมยุทธนาวีพระเจดีย์กลางน้ำสมุทรปราการ FC พร้อมจะสร้างตำนานป้อมยุทธนาวีพ ระเจดีย์กลางน้ำสมุทรปราการ FC พร้อมจะสร้างตำนานป้อมยุทธนาวีพระเจดีย์กลางน้ำสมุทรปราการ FC พร้อมจะสร้างตำนานป้อมยุทธนาวีพระเจดีย์กลางน้ำสมุทรปราการ FC พร้อมจะสร้างตำนานป้อมยุทธนาวีพระเจดีย์กลางน้ำสมุทรปราการ FC พร้อมจะสร้างตำนานป้อมยุทธนาวีพระเจดีย์กลางน้ำสมุทรปราการ FC พร้อมจะสร้างตำนานป้อมยุทธนาวีพระเจดีย์กลางน้ำ
ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเหมือนกันนะ สำหรับสาวกของ